กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Gran Saga มาแล้วนั่นเองนะผมเนาะ ตามนี้เลยนะครับผม อ่าก็ store นอกก่อนนะฮะก่อนจะเข้า store ไทยก็มาเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยวจบคลิปก็ stream ต่อเลยนะครับผมก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะมาดูได้กับร้านเรานะครับผมไปที่ร้านเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม มันจะเห็นเลยว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างตอนนี้ Wuthering Waves นะรับเติมแล้วก็ไปเติมมาได้เลยนะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ก็แอบผิดหวังหน่อยนะฮะ Gran Saga นะผม อ่าดันเป็นกายเกมเก็บเวลนะฮะคล้ายๆกับ Seven Knights นะฮะเดี๋ยวจะลอง stream ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะแต่ผมนึกว่าเป็นจัดทีมต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเกมเก็บเวลนะฮะแต่ว่าลูกเล่นแม่งเยอะนะฮะ ลูกเล่นแม่งเยอะนะฮะ ลื่นปื๊ดเลยแหละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนภาษา โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ อะไรเยอะแยะไปหมด เงื่อนไขการอนุมัติ การจัดการบัญชี ภาษา กลาง อันนี้ปรับสูงสุดอันนี้นะครับผม ภาษาอันนี้นะฮะ อังกฤษนะครับผม โอเคตามนี้ นะฮะตั้งตามนี้เลยนะครับผม ก็เปิดเสียงไป ตัวละครมันน่าสนใจมากนะครับมีเพื่อนร่วมร่วมทางด้วย แนวนี้ก็เล่นไม่ยากเหมือน Seven Knights ครับใครชอบ ไอ พี ของ Gran Saga นะ ไม่ใช่มีตัวนี้ตัวเดียวนะยังเต็มนะแต่ว่า ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ ภาพก็อาจจะไม่เนียนมากนะ อืม หรือว่าเป็นสไตล์ของเขาเนี่ย Defense อ้าวลืมเลยมัวแต่คุย <laughs> นึกว่าจัดทีมต่อสู้นะฮะที่ไหนได้เก็บเวลนี่หว่า เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะบอกว่า Defeat Energy นะฮะ stage สองไปนะฮะ เอช พี ไปนะฮะ อันนี้ไป auto ได้ครับง่าย อ่านี่ก็ยี่สิบ เคลียร์ stage สาม โอ้แป๊บเดียวไปเจ็ดแล้วอ่ะนะฮะ defense ยี่สิบนะฮะ อ้าวคนละอัน <laughs> อ่า ต่อไป จัดการ enemy ศัตรูนะฮะ อ่า attack สามสิบ อันนี้ผมจะไปแบบรวดเร็วหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันไม่ทัน เนี่ยมันจะเจอบอสแล้วนะครับผม level five Swordman คืออะไรวะ <laughs> อ๋อ เลเวลของตัวละครหลัก
俺たちはまだまだ強くなれる。
ได้แค่นี้นะ ไอคอน อ๋อนี่ แจกเพชรเยอะซะด้วยนะฮะ
俺たちの勝利。
โบ๊ะเขาให้ นี่มี quest ตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมรับ quest เล่นไม่ยากครับ ผมก็นึกว่าผิดหวังเล็กน้อยนึกว่าจะมาเป็นแบบจัดทีมต่อสู้เลยเนี่ย ใช่ไหมอัพคงอัพขอบเหมือนนารูโตะอะไรเงี้ย มาเป็นแนวเก็บเวลแบบ Seven Knights เลยนะครับ ว่า cutscene สวยนะ มันก่อนจะมานี่ก็เจอกับมังกรนะผม เดี๋ยวดูอ่ะ dungeon มันจะมีอะไรบ้างครับ น่าสนใจตรง dungeon เนี่ยนะครับ เก็บของไว้ก่อน Hero Info อัพได้ด้วยว่ะ
俺たちは
อัพดาวได้ด้วยทุกคน เออเจ๋งดี
英雄へ一歩前進。
เออเพชรมานะฮะ สะสมเพชรเยอะๆจะได้ไป summon อ่า defense นะครับผม
俺たちの勝利。
ผ่านได้อยู่นะครับผม ยังไม่ยากเท่าไหร่ มีอะไรให้รับรับเลยครับผม แมวเหมียว เอช พี นะฮะ สามสิบ เกมมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ผมดูบอลอยู่นะฮะ <laughs> เชียร์แมนซิตี้แต่แมนยูแม่งชนะไอเวนี่ โคตรสวย นี่มาเล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยวผม stream ต่อเปิดระบบยาวๆเลย ดูที่มันน่าสนใจขนาดไหนนะ เล่นเลยครับ เข้าไทยก็ไม่มีภาษาไทยอยู่ดีนะ เฮ้ย มีตัวช่วยฮะ เอาเข้าได้ปะ นี่ไง มาแล้วหนึ่งตัว ตัวกากๆนะ แล้วไม่ได้ปั้นนะ มันแจกเองนะผม ไปดูกันว่าไอ้ฟาร์มบอส ดูทรงเหมือนไม่น่าจะมี guild war นะ โอ้มีสายสัมพันธ์ด้วยนะ นี่ตัวละครอื่นเยอะแยะมากมายนะ ไอตัวแดงๆนี่น่าสนใจมาก ดูดิ เราจะมีปัญญาหรือเปล่าเนี่ย มันต้องเล่นเรื่อยๆครับถึงนู่นเลยอะ กลางกลางเกมนะ นี่เลือกตัวด้วยอ่าจะดูตัวไหนนะครับผม <laughs> เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว อันนี้ปลด limit break ครับดาว แล้วก็ปลดเวลไป เอาสิบก่อนนะฮะ อู้ได้เพชรเยอะ ไป stage เจ็ดเคลียร์ attack สามสี่สิบ อันนี้สี่สิบอัพเองเลยครับผม เอาไปห้าสิบเลยถ้าเหลือเฟือนะครับผมนี่นะฮะ <laughs> เอาแล้วเปลี่ยนฉากแล้วอรรถรสมาใหม่นะผม <laughs> ฉากไม่ซ้ำเลย อย่างนี้ค่อยยังชั่วนะ ใกล้จะเจอบอสแล้ว นี่ฮะคาเมล่าปรับได้นะระยะใกล้ไกลนะผม เอาใกล้ๆเลย จะได้เห็น คุณภาพกราฟิก จัดเต็มนะ ผมว่าระยะสองก็ดีแล้ว อ่านั่นมันไกลเกินนะ ไปรับ defense ห้าสิบ stage สิบเคลียร์นะครับเราไปสิบหกแล้ว ตรงนี้ก็ได้ครับรับออเลยนะฮะ ไปไกลแล้วนะเนี่ย อันนี้ ยังไม่มี quest นะครับผม มันให้ไปก็ไปเลยเนาะลองดูนะอะไรไม่รู้ อาวุธเนี่ยครับผม เออมันยังไม่ให้เราอัพอาวุธเลยนะเนี่ยดูดิ เฮ้ยมีตัวละครมาช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับผม นี่อันนี้เท่เว้ย เป็นสายแท้งนะผม อ้าว <laughs> ลงไม่ได้เหรอ มันยังลงไม่ได้ครับ มาลงแทนตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวอันนี้ปลดล็อกค่อยลงนะอันนี้ ด่านห้าสิบสอง แต่อันนี้มันสายสัมพันธ์กับตัวหลักไง มาเจอบอส บอสนี่มาใหม่เรื่อยๆนะ บางเกมนี่บอสแม่งซ้ำกันชิบหายเลย ยิงเลงกับเพลินแล้วกันนี้ แกนซาก้าในรูปแบบเก็บเวลนะฮะมีทุกตัวละครในแกนซาก้า เดี๋ยวมาลองกันเปิดระบบยาวๆดูนะอันนี้ก็ประมาณนี้ละการทำคลิปสั้นๆนะ ใครเติมเกมก็โอท็อปอัพของเรานะผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม